ลองแปลบทนี้เลยแปลข้อนี้เลยเป็นข้อที่ผู้คนในสังคม รู้สึกพูดกันในข้อนี้ข้อ10เนี่ย
วินัยมุกนะ
วินัยมุกเลยแปล คนในสังคมจะได้ รับรู้ เป็นวินัยที่ เราได้ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันสมัยพวกเราคนมีข้อสงสัยกัน เยอะแล้วก็เอามาพูดกันลองดูสิ แปลไปเลย
นิสักคีสิกขาบทที่10ถ้าใครๆนำเอาทรัพย์มาเพื่อค่าจีวรแล้วถามภิกษุว่า ใครเป็นไวยาวัจกรของเธอ ถ้าภิกษุต้องการก็พึงแสดงไวยาวัจกรครั้นเขามอบหมายแก่ไวยาวัจกรแล้วสั่งให้จ่ายจีวรแก่ภิกษุภิกษุนั้นเมื่อเข้าไปหาและทวงจีวร3 ครั้งแล้วยังไม่ได้พึงยืนแต่พอเขาเห็น6 ครั้ง ถ้าทวงเกิน3 ครั้งและยืนเกิน6 ครั้งได้มาต้องนิสสัคคิยปาจิตตี เมื่อทวงไม่ได้จำเป็นต้องบอกแก่เจ้าของเดิมให้เรียกเอาของหรือค่าจีวรคืนมาเสีย มีต้นบัญญัติ เอาไหมครับ
นี่อ่านจบแล้วเหรอแปลหมดแล้ว
แต่มันจะมีต้นบัญญัติว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไง
ก็ประมาณนี้ก็ได้มั้งไม่เป็นไร ถ้าใครอยากจะรู้ที่มาที่ไปก็มาดูเพิ่มต่อเอาอันนี้วินัยมุกเล่มอะไรเล่ม 2เล่ม1นั่นนะ
หนึ่ง
อันนี้คือ นี่คือบทวินัยข้อนี้เห็นไหมว่ามีผู้ให้ทรัพย์มานะก็เพื่อ อะไรต้องการจีวรถ้าต้องการจีวรเขาเรียกว่า มีความประสงค์ใน กัปปิยภัณฑ์มีความยินดีในกัปปิยภัณฑ์ก็คือมีความต้องการจีวร ก็ไปบอกไปกล่าวไวยาวัจกรผู้ที่ถือทรัพย์นั้นแทนเรา เห็นไหมก็แสดงว่าการที่ ให้ผู้อื่นรับเงินแทนได้มีในวินัยข้อนี้นี่อยู่ในข้อนี้นี่เป็นข้อที่ท่านลดหย่อนผ่อนลงมาให้ แต่เดิมนี้ไม่ให้เลยไม่ให้ รับทรัพย์เองก็ไม่ได้ให้ผู้อื่นถือทรัพย์ก็ไม่ได้ผิดวินัยหมด อันนี้คือให้ไวยาวัจกรมาเป็นผู้ ถือรับทรัพย์แทนได้อันนี้กรณีนี้นี่ชัดเจน แต่ได้นี่คือได้เพื่ออะไรเพื่อจีวร ไปได้เพื่อสิ่งอื่นไม่ได้ได้เพื่อจีวรคือถ้ามีความยินดีในกัปปิยภัณฑ์คือในจีวรนี้ก็ไปบอกกล่าวพอไปแล้วปรากฏไวยาวัจกรเนี่ยไม่ซื่อสัตย์นะเนี่ยไม่ซื่อสัตย์ก็ไปทวงได้กี่ครั้งนะ ให้ไปทวงได้ ทวงสาม ทวง3ไม่สนใจให้ไปยืนเฉยๆให้พอเห็น ไปยืนให้พอได้เห็นว่านี่คือมายืนทวงแต่ไม่พูดการทวงนี่ทวงด้วยปากทวงด้วยปาก3ครั้งไม่ได้ผลให้ไปยืน6ใช่ไหม พอไปยืนแล้วปรากฏว่าไงยังไม่ได้ผลอีกทำไง ต้องไม่เอาแล้ว นะ และอะไรเกินไปกว่านั้นอะไรเป็นอะไร
ก็เป็นนิสักคี ถ้าเกินกว่านั้นแล้วได้คือ
ถ้าเกินกว่านั้นถ้าไปทำเกินกว่านี้เกินกว่า3ในการทวงเกินกว่าไปยืน6แล้วได้มาผ้านั้นก็ใช้ไม่ได้ ต้องสละ ต้องสละ ถ้าใช้ผ้านั้นเรียกว่าผ้าเป็นนิสกี เราก็มีความผิดมีความผิดเป็นอาบัตินิสกียปาจิตตีเห็นไหมคือท่านไม่ให้ใช้ เพราะว่าไปทำเกินกว่าไปทวงจนน่าเกลียดพระพุทธเจ้าให้ทวงได้เท่านี้เกินไปกว่านี้แล้วก็น่าเกลียดแล้วในมุมการพิจารณาของพระพุทธเจ้า ท่านมีขอบเขตให้เห็นไหมท่านไม่ใช่ว่าไปทวงมันวันยังค่ำคืนยังรุ่งจนกระทั่งถึงขนาดฟ้องร้องเอาเรื่องเอาราวกันท่านก็ไม่ได้ว่าแบบนั้นมันเป็นกรรมของเขาแต่ท่านกลับให้ไปหาเจ้าของใช่ไหม ให้ไปบอกเจ้าของว่าไง เจ้าของทรัพย์ก็เจ้าของเงิน ถ้าจงไปเอาเงินคืนนะไปฟ้องร้องกันเองนะฉันหมดธุระฉันแล้วนะเห็นไหมเงินกลับเข้ามาสู่เจ้าของเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามนั้นเห็นไหมพระพุทธเจ้าเพราะนั้นพระรับได้ไหม รับปัจจัยได้ไหมใครมาบอกว่ารับปัจจัยแล้วผิดวินัยผิดข้อนี้เลยว่างั้นเถอะไม่มีใครพูดถึงข้อนี้ คนไม่รับก็มาโจมตีผู้รับนะหลวงตาเนี่ยก็โดนโจมตีหาว่าท่านรับเงินรับทองผิดนี่ชัดเจน ท่านรับเพื่อประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ท่านคือประโยชน์เพื่อโลกประโยชน์เพื่อบ้านเพื่อเมืองนี่ก็มีท่านไม่ได้ไปจับไปต้องท่านไม่ได้รับมาแล้วยินดีในทรัพย์สินเงินทอง ไม่ได้ทำความพอใจว่าเราพอใจในทรัพย์ไม่ให้พอใจในจีวรในกรณีนี้พอใจในการที่จะได้สงเคราะห์โลกเพราะว่าไม่ได้เอามาเพื่อตัวไม่ได้เอามาสร้าง กุฏิวิหารอะไรต่ออะไรให้มันยิ่งใหญ่ไพศาลไม่ได้อย่างนั้นเรียกว่าให้ เหมาะสมแก่สมณะบริโภคเหมาะสมต่อการบำเพ็ญสมณธรรม เนี่ยปัจจัยเหล่านั้นอย่างเช่นเราเอามาซ่อมแซมกุฏิกุตังเราเอามาพาพระไปหามดหาหมออันนี้คือเพื่อ ความจำเป็นในสมณะ อะไร ในการบำเพ็ญสมณธรรมทั้งนั้นอย่างเงี้ยไม่ผิดเห็นไหมเพราะฉะนั้นได้ไม่ได้ก็ดูเอาแต่ถ้าผู้ตั้งใจที่จะไม่รับเลย แล้วก็ไม่ได้ไปโจมตีผู้อื่นว่าคนที่รับนี่ผิด ก็ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดี ท่านก็ยกย่องแสดงว่าเป็นผู้มักน้อยสันโดษ เหมือนกับจีวรเราจะใช้แต่จีวรที่เป็นผ้าบางสกุลแม้จะมีอะไรมามากจากไหนก็ตามเราไม่เอา เราจะใช้เราจะปะอยู่อย่างนั้นปะชุนท่านก็ยกย่อง ชมเชยการที่เป็นพระผู้ที่ตั้งไม่รับไม่ให้ใครมารับเท่านั้นก็น่ายกย่องชมเชยแต่ถ้ามีความถือตัวถือตนมีลักษณะ จองหองมีลักษณะเย่อหยิ่งมีลักษณะที่ดูถูกดูแคลนผู้ที่ท่านทำตามพระวินัยเหมือนกันก็ไม่เป็นธรรมอันนี้เพราะก็เท่ากับอย่างน้อยก็เท่ากับไปว่าพาดพิงหลวงตานั่นแหละเพราะนั้นเราจึงรับไม่ได้ในกรณีแบบนี้ ท่านทำดีกว่าก็เป็นสิ่งที่น่ายกย่องชมเชยอยู่แล้วแต่จะเอาความดีกว่าไปเหยียบย่ำผู้อื่น ก็ไม่ถูกหรือจะเอาความดีกว่าไปบอกว่าอันนั้นผิดวินัยไม่ได้เพราะไม่ผิดนี่วินัยข้อนี้ที่คนเขาสับสนก็มากเพราะวินัยอีกข้อหนึ่งข้ออะไรอ่านด้วยเลย โยปนะภิกขุอะไรชาตะรูปะรัชตังอุกันนยวาอุกันห้าปยวา อุปนิขิตข้อเท่าไหร่18อ่านดูสิ ไอ้ข้อนี้แหละที่คนเขา เอามาพูดแล้วก็เลยเอามาโจมตีเดี๋ยวเอาข้อนี้แต่เอาข้อนี้มาโจมตีข้อตะกี้งั้นเถอะ เรียกว่าคนที่ชอบเอา สิ่งเหล่านี้มาเนี่ยถ้าเป็นผู้พูดอย่างผู้รู้วินัยผู้ทรงวินัยแท้จริงต้องพูดทั้งสองข้องั้นเถอะไอ้นี่เล่นพูดแต่ข้อเดียวใช่ไหมหลวงพ่อ เอาข้อเดียวมาเหยียบอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้อ่านดู เดี๋ยวพูดอ่านบาลีก่อน
โยปนะภิกขุชาตะรูปรชตังอุกันเนยวาอุกันนาปยวาอุปนิคิตังวาสาดิเยยะนิสกิยังปาจิตติยัง
แปล
สิกขาบทที่8ภิกษุรับเองก็ดีใช้ให้ผู้อื่นรับก็ดีซึ่งทองและเงินหรือยินดีทองและเงินที่เขาเก็บไว้เพื่อตนต้องนิสกิยปาจิตตี
อันนี้อ่านต้นบัญญัติเลยก็ได้
นิทานต้นบัญญัติ เจ้าของบ้านที่พระอุปนันทศากยบุตรเข้าไปรับภัตตาหารเป็นนิจเตรียมเนื้อไว้ถวายในเวลาเช้าแต่เด็กร้องไห้ขอกินในเวลากลางคืนจึงให้เด็กกินไปรุ่งเช้าจึงเอาเงิน1 กหาปณะซึ่งมีค่าเท่ากับ4 บาทถวายพระอุปนันทะ พระอุปนันทะก็รับมีผู้ติเตียนพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามภิกษุรับเองใช้ให้รับทองเงินหรือยินดีทองเงินที่เขาเก็บไว้เพื่อตนทรงปรับอาบัตินิสกิยปาจิตตีแก่ผู้ล่วงละเมิด
อันนี้อะไรนะเอาเทียบอะไรมาแทนไอ้หนึ่ง
1 กหาปณะ
กหาปณะตะกี้เทียบอะไรมาแทนนะเอา
4 บาท
ไม่ใช่เทียบอะไรจะให้อะไรก็เลยมาตีเป็นอันนี้แทนอะไร
อ๋อ จริงๆเตรียมเนื้อไว้ถวายแต่เด็ก
เตรียมเนื้อจะถวายแล้วเด็กไปกินซะก่อน
เอาให้เด็กกินก็เลยถวายเป็นเงิน
ก็เลยแทนที่จะให้เนื้อได้ก็เลยให้เงินแทนท่านก็เลยรับเงินซึ่งไม่ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นที่เราไปบิณฑบาตเรารับเงินผิดข้อนี้เต็มๆเนี่ยไม่ รับเองก็ดีใช้ให้ผู้อื่นรับก็ดีอันนี้เป็นต้นบัญญัติที่ท่านไม่ให้รับเงินเกิดจากเรื่องราวเหล่านี้ คราวนี้ มีอนุบัญญัติพูดไหม ในนี้ไม่มีเนาะ ที่ว่าเมนทกะเศรษฐีไปขอพระพุทธเจ้าไม่มีในนี้เนาะ นั่นแหละอันนี้แหละเขาเอาวินัยข้อนี้แหละที่เป็นความเดิมและตอนที่มีอนุบัญญัติคือเมนทกะเศรษฐีเนี่ยไปขอ พระพุทธเจ้าว่ามีผู้ที่มาบวชเนี่ยหลากหลายอยู่ในสกุลต่างๆพอเข้ามาแล้วก็ลำบากมากเพราะนั้น พ่อแม่หรือใครต่อใครที่เป็นญาติพี่น้องก็อยากจะถวายทรัพย์ไว้สำหรับสมณะบริโภคเช่น อะไรเครื่องนุ่งห่ม เสนาสนะที่สึกหรอจะได้ว่าจ้างช่างใครต่อใครมาซ่อมแซม หรือ หยูกยาอย่างเงี้ย อะไรก็ตามงั้นเถอะเพราะนั้นเลยให้ทรัพย์ไว้ เนี่ยก็เลยขอพระพุทธเจ้าว่าน่าจะรับทรัพย์ได้ท่านก็อนุโลมโดยให้มีไวยาวัจกร เพราะฉะนั้นความก็เลยไปเป็นวินัยข้อตะกี้เนี้ยนะอันนี้คือยกเฉพาะเรื่องจีวร แต่ความหมายคือทุกกรณีที่เป็นกัปปิยภัณฑ์ที่เหมาะสมแก่สมณะบริโภคก็จะสามารถถวายไว้ให้เป็นทรัพย์ได้นะโดยให้ไปทวงเอากับไวยาวัจกรก็จะใช้หลักเดียวกันนี่แหละ คงจะทวงเท่านั้น3เท่านี้4นี่3ทวง3ไปยืน6งั้นแต่ว่าท่านก็หมายถึงเฉพาะจีวรนะถ้าเป็นอย่างอื่นก็คิดเอาเทียบเอาเทียบเคียงเอาคงไม่ได้เป๊ะไปตาม3ตาม6แต่ความหมายคือเมื่อไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์นั้นแล้วก็ต้องไปบอกเจ้าของ เงินว่าเจ้าของเงินถ้ามาจากหลากหลายเจ้าของก็ต้องบอกเวลานี้ไวยาวัจกรมันต้มฉันไปปรับโทษกันนะ <laughs> ฉันโดนต้มมาแล้วแล้วนั่นแหละเอาเป็นแบบนั้น เห็นไหมว่านี่คือวินัยดั้งเดิมเพราะฉะนั้นเลยเอาวินัยข้อนี้ไปโจมตีพอใครรับเงินรับทองหรือให้ใช้ผู้อื่นรับเลยว่าทำผิดวินัยเป็นพระอยู่ได้ยังไง หน้ามึนหน้าด้านไม่มียางอายว่างั้นเถอะนั่นแหละแบบนี้คือเอาข้อนี้มา นี่ข้อนี้คือต้นบัญญัตินะแต่พระพุทธเจ้ามีอนุบัญญัติลงมาอีกแต่เราไม่ได้เอาอนุบัญญัติมาสวดนะเราไม่ได้เอาอนุบัญญัติมาสวดเราสวดเป็นข้อข้อเพราะข้อนี้ว่าด้วยเรื่องนี้ข้อนี้ว่าด้วยเรื่องนี้นะมีทั้งแบบต้นแล้วก็มีทั้งแบบที่ลดหย่อนผ่อนลงไปหรือมีทั้งแบบต้นแล้วมีทั้งแบบตึงขึ้นไปอีกนะเรียกว่าเข้มงวดเข้าไปอีกก็มี อันนี้ท่านก็ดึงออกมาเพื่อให้เราเอามาใช้สำหรับมาทบทวนสิกขาบทในเวลาวันอุโบสถนั่นแหละ227ข้อเนี่ยถ้าโดยความรวม อันนี้ก็พวกเราจะได้พอเข้าอกเข้าใจ ก็น่าจะพอดีแล้วมั้งเนาะเอาแค่วินัย2ข้อนี้แหละนะเป็นหัวใจอันอื่นยังไม่มีอะไรเนาะค่อยไว้โอกาสต่อไปวันนี้มันประชุมช้า <coughs> พอมีอะไรเพิ่มเติม